สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับฟิล์มอีกแล้ววันนี้เราก็จะมาทำสีผมกันนะคะ หลังจากที่ฟิล์มเนี่ยไม่ได้ทำมาหลายเดือนมากๆแล้วก็ร้านเนี่ยที่ฟิล์มจะมาทำวันนี้ก็อยู่ที่สีลมนะคะ วันนี้ฟิล์มก็เลยเอารถเนี่ยมาจอดไว้ที่สยามก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะนั่ง B นะคะ ไปลงศาลาแดงเพราะว่าสาขาตรงนั้นเนี่ยมันลง B ไปก็คือถึงเลยนะคะ เดินเข้าซอยอีกนิดนึงก็คือเจอร้านแล้วฟิล์มก็เลยโอเคเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำสีผมกันนะคะ แล้วก็รอดูกันด้วยค่ะว่าสีออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะงั้นเดี๋ยวฟิล์มขอขึ้น บี ที เอส แล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีที่ร้านค่ะทุกคน
โอเคค่ะทุกคนก็คือฟิล์มอะนั่งบีมาแล้วนะคะ มาลงศาลาแดงแล้วคือเดินเข้ามาไกลอยู่กว่าจะถึงร้านนะคะ ตอนนี้คือถึงร้านแล้ว เดี๋ยวเราก็จะให้ดูร้านก่อนนะคะ ก็คือดูดีมากงั้นเดี๋ยวฟิล์มเข้าไปคุยกับพี่พนักงานเสร็จเดี๋ยวเราจะมาถ่ายกันต่อนะคะ ตอนนี้คือร้อนไม่ไหว
ตอนนี้นะคะฟิล์มก็เข้ามาในร้านแล้วนะคะ ก็คือขึ้นมาชั้นสองนะวันนี้ฟิล์มจะมาทำตรงนี้แล้วก็ร้านเนี่ยดูดีมากค่ะแล้วก็วันนี้เนี่ยฟิล์มมีลงงานให้ร้านนี้ใน TikTok ด้วยก็จะถ่ายควบคู่ไปด้วยนะคะงั้นเดี๋ยวรอช่างมาปุ๊บเดี๋ยวเรามาเริ่มทำผมกันเลยดีกว่าค่ะแล้วตอนนี้ฟิล์มยังไม่มีสีในใจแต่แม่บอกว่าให้ลองเอาสีเทาไหมสีเทาก็สวยวัยรุ่นเขาทำกันส่วนพ่อก็สีสดๆไปเลย ให้ดูแบบว่าเข้ากับอายุฟิล์มแบบ ฟิล์มจะเอาสีอะไรดีนะ ก็รอดูกันด้วยนะคะ แล้วก็น่าจะทำนานอยู่นะหลายชั่วโมงอยู่ก็รอดูไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าสีที่ออกมาเนี่ยจะเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็น palette สีนะคะ คือฟิล์มอะถามพี่เขาว่าเราอยากเอาสีเทาเนี่ยมันก็ต้องฟอกสี่ชั่วโมงฟิล์มแบบไม่ไหวแน่ๆ ก็เลยเอาเป็นสี silver ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราก็จะเริ่มลงสีกันแล้วนะคะ อันนี้ต้องลงกี่รอบอะคะ
สองรอบค่ะ
ลงสองรอบนะคะ
ตอนนี้นะคะทุกคนฟิล์มก็ลงสีใกล้จะเสร็จแล้วแหละ แต่เขาก็จะลงย้ำนิดนึงนะคะ แล้วก็ลงทั้งหมดสองรอบ คือตอนนี้อยากเห็นสีตอนเสร็จแล้วแหละ ใจฟิล์มไปอยู่ตอนเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะ ทุกคน เพราะว่าลูกค้าที่นี่คือเข้ามาเรื่อยๆเลย แล้วก็ทำดีมาก ก็คือตกแต่งแบบญี่ปุ่นจริงๆนะคะ เหมือนชื่อร้านเลย ตอนนี้นะคะ ฟิล์มก็ลงสีรอบแรกเสร็จไปแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งสีไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็ลงทั้งหมดสองรอบ อันนี้รอบแรกลงไปแล้ว เดี๋ยวรอเวลานะคะ ก็คือการทำสีผมเป็นอะไรที่แบบว่าใจเย็นมากๆ วันนี้เราต้องว่างอะไรเงี้ย เพราะว่ามันใช้เวลานานนะคะ วันนี้ฟิล์มก็ลุยเดี่ยวค่ะ ไม่ได้เอาแม่มานะคะ ก็คือตอนเนี้ยอยากเห็นตอนเสร็จแล้วทุกคน แล้วก็บรรยากาศที่ร้านคือดีมาก คือแบบมินิมอล มองไปทางไหนก็คือแบบโทนครีมโทนสีไม้ แล้วแบบดูดิทุกคนที่ล้างผมเขาอะไรแบบเนี้ย เป็นเบาะแบบนี้นะ คือเมื่อกี้ฟิล์มไปล้างผมมาก็คือดีมาก ล้างก่อนที่จะมาลงสีอะทุกคน <sighs> สบายชิลๆทำแบบไม่รีบนะคะ ปล่อยใจสนุกสนุกก็เสียงเพลงที่นี่อาจจะดังนิดนึง บางช่วงฟิล์มอาจจะ fade เสียงลงนิดนึงนะคะเผื่อลิขสิทธิ์ <laughs> รอดูกันด้วย ตอนนี้นะคะก็ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะ แต่ว่าที่นี่เขาไม่ล้างสีนะทุกคน เขาจะลงรอบที่สองซ้ำเลย แล้วก็ล้างทีเดียวนะคะ ก็คือล้างอีกทีตอนสระสีออกเลยใช่ไหมคะ สุดยอดทุกคน อ่ะ เดี๋ยวลงรอบสองเสร็จปุ๊บก็รอเวลาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนล้างสีละกันว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้นะคะ ฟิล์มก็กำลังลงสีรอบที่สองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอเวลาเราจะไปล้างเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะลงทรีทเมนต์อีก ทรีทเมนต์ใช้เวลานานไหมคะ
ครึ่งชั่วโมง
ใช้เวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมง แปลว่าเราใกล้เสร็จแล้วทุกคน อีกแป๊บเดียว คือตอนนี้ฟิล์มอยากเห็นสีเลย แต่พี่เขาบอกว่าปลายจะออกเทาๆนะคะ ฟิล์มก็คือรอลุ้นมาก อยากเห็นสุดๆ ก็คือร้านนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดหกสาขาหรือเปล่าคะใช่ไหมคะ เหมือนฟิล์มเห็น คิว อาร์ code อยู่
ก็ตอนตอนนี้เพิ่มมาอีกสาขาคือสาขาเชียงใหม่นะคะ
ค่ะ ก็คือในกรุงเทพมีหกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีอีกหนึ่งสาขาที่เพิ่มเข้ามาก็คืออยู่ที่เชียงใหม่ ที่ฟิล์มเห็นในกรุงเทพก็จะมีสุขุมวิทหรือว่าพร้อมพงษ์นะคะ แล้วก็มีอโศก ลาดพร้าว อารี แล้วก็สยามนะคะ แล้วก็สีลมที่ฟิล์มมาที่นี่นะคะ
ใช่
มันเยอะนิดนึง ฟิล์มแบบลายตาไปหมด เดี๋ยวฟิล์มก็จะทิ้งช่องทางร้านไว้ให้นะคะ ใต้คลิปนี้ แล้วก็ถ้าใครแบบว่าอยากดูแบบกระชับรวดเร็วก็ดูใน TikTok ฟิล์มก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้เหมือนกัน โอเคทุกคน เดี๋ยวฟิล์มทำอย่างอื่นต่อปุ๊บ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันนะคะโอเคทุกคน ตอนนี้เราจะได้ล้างผมแล้วนะคะ ก็คือสรุปเมื่อกี้ลงรอบสองเสร็จก็คือล้างต่อได้เลยตอนนี้นะคะ ฟิล์มก็ลงทรีทเมนต์ไปแล้วนะคะ คือแบบกลิ่นหอมมาก ใส่แมสยังได้กลิ่นนะทุกคนตอนนี้นะคะ ฟิล์มก็ล้างผมทำทรีทเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเป่าผมกัน ก็คือตอนยังไม่ไดร์อะ ผมคือสีผมคือมันมองยากมาก ตอนนี้ฟิล์มแบบผมดูเป็นธรรมชาติ ผมคือแบบเสมอกันแล้วนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้แบบโคนดำขึ้นมาหลายนิ้วมาก สีมันออกแบบน้ำตาลเข้มๆ แต่ก็มีความหม่น มันคือน้ำตาลอะไรไม่รู้แล้วตอนเนี้ย ดูดิทุกคน เราดูตอนแห้งละกันว่าจะออกมาเป็นยังไง ฟิล์มก็คือแบบถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว อ่า เดี๋ยวพี่เขาก็จะมาทำให้ฟิล์มนะคะ
ตัวนี้เป็นตัวกันความร้อนนะคะ
นี่มีลงตัวกันความร้อนด้วยก่อนที่จะไดร์ผมนะคะ แล้วก็ทรีทเมนต์เมื่อกี้นะคะ คือแบบนี่ทางร้านใช้เป็นตัวนี้นะคะ คือเหมือนจะใช้สองตัวผสมกัน อ่ะ แล้วก็มีตัวนี้ด้วย ดีมาก คือกลิ่นมันหอมมาที่ฟิล์มบอกเมื่อกี้ก็คือสองตัวเมื่อกี้เลยนะคะ ใช้ผสมกัน เดี๋ยวรอพี่เขาไดร์ให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนผมแห้งแล้วกัน เพราะว่าตอนไดร์อะพูดไปทุกคนน่าจะไม่ได้ยินอยู่แล้วนะคะ เพราะเสียงไดร์มันดังมาก <laughs>
ตอนนี้นะคะฟิล์มก็ทำสีผมเสร็จแล้วนะคะแล้วก็กลับมาที่บ้านแล้วนี่เป็นไงทุกคนผมของฟิล์มก็คือสีเสมอกันแล้วนะคะจากตอนต้นคลิปเนี่ยก็จะมีโคนผมที่เป็นสีดำนะคะเพราะว่าไม่ได้ไปทำผมนานมากแล้วก็ไปปลายจะเป็นสีน้ำตาลแต่ตอนนี้คือทำเสร็จแล้วนะคะตามที่ทุกคนเห็นเลยก็จะเป็นสีประมาณนี้แต่ว่าไม่ได้ออกแดดสีมันจะมองไม่ค่อยชัดนะคะแต่ตรงปลายมันจะออกเทาๆด้วยนะในกล้องก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเห็นชัดขนาดไหนแต่ว่าของจริงคือสวยมากแต่ว่าพ่อตอนเห็นผมฟิล์มใช่ตอนกลับมาถามว่าทำไมแบบไม่ได้ทำสีขาวๆอะไรอย่างนี้หรอก็คือพวกแบบว่าฟอกแล้วสีมันจะเด่นใช่ไหมแต่ฟิล์มอะไม่ได้ฟอกนะคะเพราะว่าฟอกเนี่ยมันประมาณสี่ชั่วโมงแล้วแบบฟิล์มก็เลยโอเคมันนานไปก็เลยย้อมธรรมดานะคะแต่มันได้ประมาณนี้เพราะเราไม่ได้ฟอกสีมันก็จะติดประมาณนี้ฟิล์มทำเป็นสี silver นะคะแล้วก็ออกมาถือว่าโอเคบริการดีประทับใจแล้วฟิล์มทำที่ร้าน Rapi-rabi นะคะสาขาสีลมเหมือนในกรุงเทพเนี่ยจะมีทั้งหมดหกสาขานะคะเดี๋ยวฟิล์มจะแปะรายละเอียดไว้ด้านล่างแล้วก็จะมีสาขาเปิดใหม่ด้วยที่เชียงใหม่นะคะอีกหนึ่งสาขาจะเป็นประมาณนี้และอยากจะบอกว่าบริการดีประทับใจนะคะทรีทเมนต์แชมพูคือกลิ่นหอมมากฟิล์มได้มาเป็นทรีทเมนต์ตัวนี้นะคะเพราะกลิ่นมันหอมอะแล้วเขาบอกว่าใช้ดีนะคะฟิล์มก็เลยเอามาเพราะว่าพอใช้เสร็จเนี่ยเนี่ยอันนี้คือใช้ทรีทเมนต์ไปแล้วนะผมนิ่มมากทั้งๆที่เพิ่งทำสีผมนะคะแล้วมันไม่เสียด้วยก็เป็นอะไรที่ดีนะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนเนี่ยอยากให้ฟิล์มทำคลิปแนวไหนหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ฟิล์มด้วยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย